สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณนกก็มีกิจกรรมการทดลองแสนสนุกมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเด็กๆมาช่วยคุณนกจับก่อนค่ะ นี่คุณนกจะจับเด็กๆรู้ไหมคะสงสัยไหมว่ามันคืออะไรคุณนกจะจับอะไร วันนี้คุณนกจะจับอากาศค่ะ แต่จับแบบนี้มันไม่ได้เนาะแต่คุณนกมีและคุณนกก็มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ นี่ค่ะ คุณนกมีถุงถุงหิ้วแบบนี้นะที่บ้านเด็กๆต้องมีแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เริ่มจาก เนี่ยเปิดปากถุงนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณโน้ตจะพาเด็กๆไปจับอากาศค่ะ เด็กๆแกว่งถุงปะแกว่งถุงนะคะ นี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วก็ ปุ๊บมา หมุนค่ะหมุน นี่เด็กๆเห็นไหมในนี้ไม่ได้มีแมลงนะคะ แต่ในนี้มีอากาศค่ะ ที่ถุงพองแบบนี้ก็เพราะว่ามีอากาศอยู่ด้านในเนาะอากาศนะคะ ก็ไม่มีสีและไม่มีกลิ่นเนาะเด็กๆสามารถนะคะทำ กิจกรรมนี้ที่บ้านได้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ